สบายดีเนาะตอนนบเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เพมชแนลเนาะมื้อนี้ก่ะอุ้สึกเป็นเกียรติอีกครั้งเนาะที่จะมารีวิวหัานตำสามดอเนาะถือว่าเขาบ่ได้มากินโดนแล้วหัานเพิ่นมื้อนี้เพิ่นก็นเลยจัดให้เป็นพิเศษเนาะเพราะว่าเพิ่นรู้ว่าเฮาเสิเอาไปลงคลิปเนาะต้องขอขอบใจเจ,จ๋อจอยเด้อสำหรับมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดชุดซีมือเลยเนาะแซ่บบ่แซ่บเฮามาลองชิมกันเลยสบายดีคอยเพมออแกนิก กับไปนี้นะผมก็กับไปเข้าเปลี่ยนพระกะดิมึอนี้กินตาสั่วครับตัาเนาะนะ Hello everybody! Welcome to Mr.Pem Channel Say hi say good afternoon for everyone Today is special day for me It's a long time to eat ตาสั่วตาสั่วพี่น,อน้องมาลองเลย มาเลยมาเลยบาอไหลกิน it's a long time to eat about mixed salad but a lot of people call it tam so today is not enough for for me just eat and promote about this shop. It's this always very uh, delicious popular hand พยายามมาอุดรนุนเป็นได้อยู่ที่บ้านดรวนกินนว่าคลิปนี้กูคลคกกดแชร์เ้อบ๊ายบาย